คุณเคยไหมครับ ที่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบ พังทลายลงตรงหน้า ความผิดหวัง ไม่ว่าจะเรื่องงาน ความรัก หรือเป้าหมายที่ตั้งไว้ มันกัดกินใจเราจนแทบจะหมดแรง ความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้นนั้น จริงๆ แล้วมันไม่ได้มาจากเหตุการณ์ภายนอกทั้งหมด แต่ส่วนหนึ่งมันมาจากสิ่งที่เราเชื่อว่า สิ่งนั้นมันจะต้องเป็นอย่างนั้น หรือสิ่งนั้นมันจะต้องคงอยู่ตลอดไป เมื่อมันไม่เป็นอย่างที่หวัง เราก็เลยเจ็บปวด เราลองมาทำความเข้าใจกับกฎธรรมชาติข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นหลักธรรมะสำคัญที่ช่วยให้เราก้าวข้ามความผิดหวังได้ นั่นคืออนิจจัง กฎแห่งความไม่เที่ยงแท้แน่นอน มันคือกฎที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ สิ่งของ ร่างกายของเรา ความรู้สึกนึกคิด อารมณ์ ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความสำเร็จและความล้มเหลว ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และเปลี่ยนแปลงดับไป เป็นของไม่เที่ยงแท้ ไม่มีอะไรคงทนถาวร เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เราจะเริ่มเห็นว่าการยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็เหมือนกับการพยายามจะหยุดเวลาไว้ในโลกที่หมุนอยู่ตลอดเวลา หากเกิดความผิดหวัง ยอมรับและตั้งสติ เมื่อความผิดหวังเกิดขึ้น สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ยอมรับมัน ไม่ต้องปฏิเสธ ไม่ต้องพยายามเข้มแข็งทันที แค่รู้ว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกผิดหวัง ฉันกำลังเศร้า วางตัวเป็นเหมือนผู้สังเกตการณ์ที่มองดูความรู้สึกนั้น โดยไม่เข้าไปจมดิ่งไปกับมัน เพราะความผิดหวังเป็นเพียงอารมณ์ที่จรมา ไม่ใช่ตัวเรา พิจารณาความไม่เที่ยงโดยใช้ปัญญา ลองพิจารณาถึงสิ่งที่ทำให้ผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นงาน ความรัก หรือเป้าหมายที่พลาดไป ถามตัวเองว่า สิ่งเหล่านี้มันเคยเปลี่ยนแปลงมาก่อนไหม ความรู้สึกเศร้าตอนนี้มันจะคงอยู่ตลอดไปหรือเปล่า จะเห็นว่าทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ความคาดหวังที่ล้มเหลว หรือแม้แต่ความรู้สึกของเราเอง ล้วนไม่เที่ยง มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป การเห็นความไม่เที่ยงนี้จะช่วยให้จิตของเราคลายการยึดมั่นลง ปล่อยวางและไปต่อ เมื่อเราเห็นความไม่เที่ยงชัดเจนแล้ว รู้จักปล่อยวางอย่างมีปัญญา ใช้ปัญญาปล่อยวางไม่ใช่การเมินเฉย แต่คือการยอมรับความจริงว่า ทุกสิ่งได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ใช้ความผิดหวังนี้เป็นครูสอนเราว่า อะไรคือบทเรียนที่ได้เรียนรู้ และนำมาปรับปรุงในครั้งหน้า เมื่อปล่อยวางได้ จิตจะเบาขึ้น มีพลังในการเริ่มต้นใหม่ เพราะเข้าใจแล้วว่า ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง และพร้อมที่จะก้าวต่อไปอย่างมีสติ ความผิดหวังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ แต่ด้วยการนำหลักธรรมนี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน เราสามารถเปลี่ยนมันให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต จำไว้ว่าไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป แม้กระทั่งความผิดหวัง ขอให้คุณมีสติและปัญญาในการใช้ชีวิตทุกวันนะครับ